ไปเที่ยวตลาดกันเรายังไม่ได้ออกเดี๋ยวไปหาซื้อของกันก่อนครับตลาดเชียงของทุกคนจะได้พบกับมุมกล้องใหม่นะครับคลิปการเดินทางเราชมได้เลยมุมกล้องใหม่จัดเต็ม ท่านจะได้พบกับมุมกล้องเหมือนกับเสมือนนั่งไปกับพี่เลยครับทีนี้เนะี่สนุกเลย